สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ และในช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของงานโรบัสต้าชุมพร Camping in the Garden ครับ ห้าถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้า เจ เจ Mall แห่งนี้นะครับ แน่นอนทีเดียวว่าสำหรับงานของเราครับ ได้รับการสนับสนุนโดยคณะผู้จัดงานจากจังหวัดชุมพรนะครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชุมพร เป็นการสร้างโอกาสขยายช่องทางการตลาดกาแฟโรบัสต้าและสินค้าชุมชนจังหวัดชุมพรให้กับเกษตรกร กลุ่มสหกรณ์วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการกาแฟจังหวัดชุมพรครับแน่นอนทีเดียวนะครับว่าภายในงานของเราได้รวบรวมสินค้ามากมาย ซึ่งน่าสนใจมากๆทีเดียวด้วยนะครับผมนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับยังมีทั้งเมล็ดกาแฟกาแฟพร้อมดื่มรวมไปถึงอาหารและของที่ระลึกจากจังหวัดชุมพรนะครับและที่สำคัญภายในงานนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังเที่ยวชมงานอยู่ในช่วงเวลานี้ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ผมได้พาทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมร้านต่างๆกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการแจกคูปองในช่วงนาทีทองด้วย คูปองมูลค่า ห้าสิบ บาทนะครับ ใครที่อยู่ภายในงานนี้เตรียมตัวรับได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะนำคูปองนี้นะครับ ไปซื้อเครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารทะเล ผลิตภัณฑ์รัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่มาจำหน่ายภายในงานนี้กันด้วยนะครับ เพียงแค่คุณถ่ายรูปนะครับ ตรงจุดไหนของงานของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามร้านต่างๆ จุดนิทรรศการนะครับ ก็ยังมีการโชว์นะครับ ผมเป็นสินค้าด้วยนะครับนำมาจำหน่ายภายในงานก็สามารถถ่ายรูปโพสต์ลง Facebook นะครับ